สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับ เรามาวางแผนเทรดทองคำกัน มาดูไอเดียที่เราให้กันไว้เมื่อวานนะครับว่า มันมีโอกาสที่จะ กลับตัวขึ้นไป หรือว่าจะลงต่อนะครับ มาดูที่มุมมองทางด้าน ซ้ายมือก่อนนะ ที่เราบอกว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็น leading diagonal นะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเดี๋ยวขึ้นไปทำห้าจบขึ้นหนึ่งแล้วลงมาขึ้นสอง ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นไปทำขึ้นห้านะเขาลงมาเลย แล้วก็ มีโอกาสที่จะ หลุด ไอตัว demand zone นี้ด้วยนะครับตัว demand zone นี้ ถ้า วันนี้ เขาหลุด เบื้องต้นเนี่ย เมื่อวานผมให้เอาไว้ว่าถ้าหลุด สามพันเก้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย เส้นสีม่วงเนี่ย ก็มีโอกาสที่มันจะไม่ใช่ ขาขึ้นนะครับ หมายหมายถึงว่าจะกลับตัวขึ้นเนี่ยไป หนึ่ง หนึ่งเลเวลแล้วเนาะ ทีเนี้ยวันเนี้ยถ้ามันหลุด อ่า วันนี้เดี๋ยวเราให้อีกเลเวลหนึ่ง เอาใกล้ๆก่อนนะ เพราะว่าเลเวลไอตัว สามพันแปดร้อยแปดสิบหก เนี่ย มันก็ถือว่า ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ละ แต่ว่ามันก็มีเลเวลที่มันใกล้กว่านั้นอีก ก็คือตรงบริเวณนี้นะครับ ตีเส้น สี เดี๋ยวสีน้ำเงินเอาไว้ให้นะครับ อีกนิดเดียวเอง ถ้ามันหลุดก็มีโอกาสที่มันจะลง นะ ก็คือแถวบริเวณ สามพันเก้าร้อยสิบสี่ หรือ สิบห้า นี่แหละนะครับ อันเนี้ยตรงนี้ สามพันเก้าร้อย เอาตัวเลขกลมๆแล้วกันนะ สิบห้า ถ้ามันหลุดนะ มันหลุดปุ๊บเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะหลุด สามพันเก้าร้อยแปดสิบหก เลย มีโอกาสกลับตัวเป็นขาลงก็คือไปอยู่ในไอเดียที่อยู่ทางด้านฝั่งขวามือนะ โอเค อันนี้เราให้เลเวลไว้ก่อนนะ ถ้าหลุดปุ๊บเราก็ต้องมองว่ามันมีโอกาสที่จะลง ทีนี้มาดูทางด้านฝั่งขวามือที่เรามองกันไว้ เมื่อวานนี้มองกันไว้ว่า เป็น A B C แล้วเดี๋ยวมีขึ้นทำ E อีกใช่ไหม แล้วก็เป็น X แล้วเดี๋ยวลง ปรากฏว่า น่าจะเป็นแค่ A B C นะครับ ก็คือเป็น A B C เป็นแฟลตธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นคลื่นเชื่อมก็คือเป็น X แล้วเดี๋ยวไอ้ตรงขาเนี้ยมันจะลงไปอีก ทีนี้ถ้ามันลงไปอ่ะ มันจะลงไปได้เท่าไหร่ มันก็ลงไปเกือบจะเท่าชุดที่มันลงมา เอาแบบ เอาแบบ วัดแบบ อ่า ไม่ต้องคิดอะไรเลยเนาะ เอาวัดแบบไม่ต้องคิดอะไรก็คือหนึ่งเท่าของชุดเนี้ย เราลองวัดไปดู ประมาณนะ ประมาณ อ่ะ ถ้ามันหนึ่งเท่าจริง โอ้โห <laughs> ลงเยอะเลยนะ ถ้ามันหนึ่งเท่าจริงนะครับ ก็คือเราวัด Fibo projection ลงไปเนี่ย มันมีโอกาสไปถึง สามพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้ามันหนึ่งเท่าจริง แต่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ มันอาจจะมาแค่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของชุดที่มันลงมา หรือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของชุดที่มันลงมา แต่ยังไงก็ตาม ณ จุดที่มันอยู่ปัจจุบันเนี่ย สามพันเก้าร้อย กว่า ถ้ามันลงมา มันก็ลงมาเกือบจะ สองร้อย ถึง สามร้อย เหรียญเลยนะครับ เราวางแผนเทรดเนี่ยสบายๆเลยก็คือเด้ง sell เด้ง sell ลงมาเรื่อยๆนะครับ มีโอกาสที่มันจะลงมา แต่มันคงไม่ลงมาแบบว่าทีเดียวหรอก มันก็ต้องลงมาเป็นเนี่ยเป็นคลื่น ไม่ว่าจะเป็น อ่า impulse นะ เพราะว่าอันเนี้ยชุดแรกเนี่ยมันเป็นไม่ใช่ดิ มันไม่ใช่ impulse หรอก มันน่าจะเป็น zigzag มากกว่า แต่ใน zigzag อ่ะ มันอาจจะเป็น ขา A impulse หรือเปล่า เราก็ต้องไปดูอีกทีนึงนะ เพราะมันจะลงเป็นอย่างนี้ ไอ้ขาที่ลงมาเนี่ย มันจะเป็นอะไรนะ A มีเด้ง B แล้วลง C ไอ้ตรงที่ขามันเป็นขา C หรือขา A เนี่ย มันอาจจะเป็น impulse ก็ได้ หรือว่าพวก non standard sonic wave แล้วมีการเด้งขา B ทำ correction แล้วค่อยลงต่ออีกก็เป็นไปได้นะครับ ทีนี้เราก็วัดแบบไม่ต้องคิดอะไรไว้ก่อนว่ามันเท่ากันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันจะเป็นไปแบบไหน อันนี้ก็เป็นเหมือนรูป bearish flag เนาะ นี่เป็น bearish flag แล้วก็ลงต่อนะครับโอเค ไอเดียนะ ทีนี้ถ้าจะวางแผนเทรดล่ะ ไปดูใน time frame รายนาทีสิ มันมีมุมมองให้เรา sell ก่อนไหม ถ้าถ้าใครคิดว่ามันจะลงมาแบบนี้เนาะไปดู time frame เล็กสุดเลยแล้วกัน ห้า นาทีนะครับ ห้า นาทีเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราดูภาพรวมโครงสร้างราคาเขาตั้งแต่ย่อมาเริ่มเป็นขาลงแล้วก็คือเป็น CHoCH เป็น Break of Structure นะ BOS เป็น Break of Structure ตอนนี้เขามี High อยู่ที่ สี่พัน กับอีก สามสิบ นะครับ ถ้ายังไงก็ตามถ้าเขาไม่ผ่านเขาก็มีโอกาสที่จะลงลงต่อนะ แต่ว่าคงไม่ได้ rebound ไปจนถึง สี่พันสามสิบ หรอกนะ ผมคิดว่าน่าจะติดพวกแนว Supply Zone ใกล้ๆนี่แหละ ตอนนี้เขามี low อยู่ตรงไม่ใช่ low เขามีจุดต่ำสุดที่เขาทำไว้เมื่อวานนะครับ อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ถ้าวันนี้นะเช้านี้เขาหลุด สมมุติว่าเขาลงไปหลุด สามพัน เก้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ยเขาก็จะสร้าง inducement ใหม่อยู่บริเวณตรงแถว สามพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับ ถ้าเขาขึ้นมาเคลียร์ liquidity เหนือ inducement มันก็มีโอกาสที่เขาจะลงต่อได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเช้านี้เขาไม่ <coughs> เขาไม่ทำ แต่เขาขึ้นต่อ มันก็มีโอกาสขึ้นมาหา inducement สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้นะ เออ อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ อ่า อันนี้ อ่า อันนี้เป็นเคสที่สองละกัน เคสที่หนึ่งก็คือลงก่อนสร้าง inducement แล้วก็ขึ้นมาใช้พวกแนว supply zone หรือ liquidity แล้วก็ลงต่อ ทีนี้อันนี้ไอเดียที่หนึ่ง เรามาดูไอเดียที่หนึ่งก่อน ถ้าเป็นแบบนี้เราจะเทรดยังไงนะครับ ถ้าเป็นแบบไอเดียที่หนึ่ง สมมุติว่ามันลงไปก่อน เราก็ต้องหาพวกแนว supply zone ที่มันมีนัยสำคัญอะถ้าผมดูก็น่าจะเป็นแถวสวิงอันนี้นะครับ ทำไมถึงเลือกสวิงอันนี้ เพราะว่าใต้สวิงอ่ะมันยังมีพวก fair value gap อยู่นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะ ตรงนี้มี fair value gap อยู่ใช่ไหม ผมก็เลยเลือก supply zone ตรงนี้นะครับ มีอีกไหม จริงๆตรงนี้ก็มีนะ โซนตรงนี้ก็มี อ่ะ เราก็ตีไว้สองโซนนะครับ อ่ะ โซนตรงนี้เป็น supply zone อยู่ที่เท่าไหร่ สามสิบเก้า เท่าไหร่ครับ สี่สิบห้า ถึง สามเก้าห้าสอง อ่ะ อันนี้เป็นโซนที่หนึ่ง ส่วนโซนที่สองล่ะ สามเก้าห้าแปด ถึง สามเก้าหกห้า อันนี้เป็นโซนที่สอง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ คือถ้ามันขึ้นมาเลยนะครับ สมมุติว่าเช้านี้เขาไม่ได้ลงไป อ่า มันต้องมีสองไอเดียนะ เช้านี้เขาไม่ได้ลงไปก็ขึ้นมา ไอ้โซนพวกนี้มันไม่ได้ทำให้เกิดการ break low มันจะไม่แข็งแรงนะ เออ มันก็อาจจะเป็นแบบประมาณเนี้ย แล้วก็เด้งขึ้น ลง แล้วก็เด้งขึ้น แล้วก็ขึ้นไปเหนือ inducement สามเก้าเจ็ดเจ็ด ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องไปเคลียร์ liquidity เหนือ inducement ถ้ามันไม่ลงนะ มันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าสมมุติว่ามันลงไปก่อน อ่า มันลงไปก่อน มันลงไปก่อนปุ๊บ อย่างนี้ ตรงนี้จะเป็น inducement นะครับ ตรงแถว สามพันเก้าร้อยสี่สิบ เวลามันขึ้นมา มันก็มีโอกาสใช้ไอ้ supply zone หรือข้างบนนี้ แล้วก็ลงไปเลย อย่างเงี้ยได้นะครับ ก็มีสองแบบก็คือ ใช้ ลงไปแล้วก็ใช้โซนนี้แล้วก็ลงไปเลยแบบนี้นะครับ เราต้องดูบริบทเขาด้วยนะว่าเขาทำอะไรนะครับถ้าเขาขึ้นไปเลยโอกาสที่จะเลยสามเก้าเจ็ดเจ็ดมีสูงแต่ถ้าเขาลงก่อนเช้านี้เขาลง inducement มันจะเลื่อนมาอยู่ ตรงนี้ นะครับ นี่ inducement มันจะเลื่อนมาอยู่ตรงนี้ก็คือแถว สามเก้าสี่ศูนย์เห็นไหมเนี่ย inducement จะเลื่อนมานะครับเราก็ใช้พวกแนว supply zone ที่อยู่เหนือ inducement ในการ sell ได้นะอ่ะโอเคอันนี้เป็นแผนสำหรับวันนี้นะถ้ามันลงแล้วสร้าง inducement ใหม่เราใช้โซนในการ sell ลงไปได้เพราะเราคาดหวังว่ามันจะลงต่อนะครับมันจะลงต่อนั่นเองนะเออโอเควันนี้แผนประมาณนี้เนาะ sell น่าจะได้เปรียบกว่า buy นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวางแผนเทรดวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ